สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว แมกกาซีน Glock อัปเกรดนะครับของ Glock WE นะครับตัวนี้ใช้ CO2 ในการขับดันนะครับมาดูกันนะครับ มา ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะครับ ในกล่องของเจ้าตัวนี้อย่างที่เห็นครับมันก็จะมีแมกกาซีน CO2 1 อันนะครับปึ๊บแล้วก็จะมี ข้อต่อนะครับข้อต่อไอตัว สำหรับต่อเข้าก๊อก19 กับก๊อก23 นะครับแล้วก็จะมีตัวผมแนะนำว่าคุ้มครับในราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยมีเจ้าตัวขันวาล์วมาให้ด้วยกับเจ้าอีกด้านหนึ่งใช้ขันวาล์วนะขันวาล์วด้านหลังอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปใช้ขันวาล์วของตัวอื่นได้ด้วยแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นตัวหกเหลี่ยมนะไว้สำหรับขันตรงอัดแก๊สเข้าไปนะฮะใส่แก๊สหลอดแล้วขันเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ G52 เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับถ้าคุณมีคู่มือของ WE Glock อยู่เนี่ยคุณเปิดดูนะฮะตัว G52 เนี่ยจะเป็นตัวที่อยู่ด้านเนี่ยฮะเป็นหมุดที่อยู่ด้านข้างนี้ สำหรับใส่สปริงไกด์ของเจ้าตัวลูกสูบครับนั่นแหละครับเขาจะให้อะไหล่มาด้วยชิ้นหนึ่งนะครับเหมือนกับว่าเจ้าตัวเนี้ยต้องรับแรงกระแทกค่อนข้างเยอะนะครับมันจะวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับวิ่งไปวิ่งกลับนะฮะมันก็จะทำให้มันทนขึ้นนะครับมาดูกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับมาเริ่มเลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็เอาแม็กซีขึ้นมานะครับ ดึงไอ้เจ้าตัวล็อกนี่นะฮะตรงนี้จะมีตัวล็อกอยู่นะฮะดึงลงมาปุ๊บแล้วก็เปิดฝาออกนะครับจากนั้นนะครับใช้เจ้าตัวเนี่ยนะฮะด้านที่เป็นหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับเสียบเข้าที่นี่นะครับแล้วขันออกมา นะครับเปิดออกมาปุ๊บนะครับ จากนั้นคุณก็จะเอาเจ้าแก๊ส CO2 หลอดเนี่ย ใส่เข้าไป และขันกลับนะครับแล้วขันกลับเข้าไปปุ๊บนะครับจากนั้นก็ปิดฝาใส่ลูกเหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวนี้ใช้กับตัวไหนได้บ้างนะครับมาดูก่อนที่เจ้าตัวเครื่องมือที่บอกของ WE เขาจะบอกว่าใส่กับก๊อก17 18 19 23 34 35ผมจะบอกว่า ใส่กับเจ้าตัว G33 ก็ได้นะฮะใส่ G33 ได้เพราะจริงๆแล้ว G33 เนี่ยใช้ Mac Glock 17 อะไรที่ใช้ Mac Glock 17 ของมันได้เนี่ยของ WE เนี่ยใช้ได้ด้วยกันได้หมดเลยนะฮะใช้ Mac เพราะว่าเจ้าตัวนี้อย่างเนี้ยเห็นไหมนี่ก็ถ้าถอดออกปุ๊บ เจ้าตัวนี้ก็คือ Mac Glock 17 ถูกไหมเห็นไหมเท่ากันนะครับใช้ด้วยกันได้นะครับโดยก็เอาไอ้เจ้าตัวนี้สวมกลับเข้ามานะแล้วก็เสียบกลับเข้าไปฮะ นะใช้ด้วยกันได้ G33 G34 G26 Advanced นะฮะ26 Advanced 26C Advanced นะที่มีตัวข้อต่ออย่างเงี้ยก็ใส่ได้หรือนะครับถ้าไม่มีข้อต่อนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับกับเจ้าตัว G26 ธรรมดานะสมมตินี่คือ G26 ธรรมดาใช่ไหมมองแค่นี้ใช่ไหมก็ใส่ได้แต่ตูดคุณจะโผล่เท่านั้นเองนะครับมาดูกัน เจ้าตัวนี้นะครับ อย่างที่เราทดสอบนะครับ ผมก็บังเอิญ มีสปอนเซอร์ค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ ตัว Glock จากทางมิสทีนบีบีกันนะครับ ที่เขาให้มานะฮะ Glock 17นะครับ แล้ว Glock 19นะครับ ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหมตอบว่าใส่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับปึ๊บ นะฮะ Glock 17นะฮะ แล้วใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปนะฮะแต่แนะนำว่าให้กดลึกนิดนึงครับ เห็นไหมเจ้าตัวเนี้ยมันบางทีแนะนำว่าเจ้าฐานเนี่ย ถ้าบางทีนั่นนะให้ใช้วิธีตะไบฐานนิดนึงนะครับ เพราะว่าฐานมันค่อนข้างหนากว่ามันเหลื่อมกันนิดเดียวครับ แต่ว่าถ้าดันแรงๆก็เข้านะครับ เนี่ยนะตัวเจ้าตัวนี้เพเยอเห็นไหมดันกลับเข้าไปหน่อยเห็นไหมล็อกอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมอยากให้ฟังเสียงนี้นิดนึงนะฮะ อันนี้ก๊อก17นะครับ ก๊อก17ฟังเสียงผมจะยิง blank ให้ดูนะฮะเดี๋ยวมีลูกค้างอยู่ลูกหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ผมจะยิง blank ให้ดูนะครับ เสียงอย่างนี้นะฮะ แต่พอใส่เจ้าตัว CO2 เข้าไป ฟังเสียงดีๆนะครับ ดูการดีดกลับของสไลด์แรงถีบจะเยอะขึ้นนะครับมาดูกันต่อ กับเจ้าก๊อก19นะฮะก๊อก19เขาจะมีตัวข้อต่ออย่างนี้ให้ จริงๆแล้วถ้าเป็นของ WE ตรงเลยเนี่ย มันจะใส่ได้พอดีนะฮะ แต่อย่างว่าครับถ้าเป็น VFC จะต้อง ค่อนข้างดันเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะฮะมีลูกค้างอยู่ ดันเยอะนิดนึง นะครับ เข้าละฮะ ปึ๊บ ดูนิดนึงนะตรงนี้มันจะไม่ค่อยนั่นนะฮะแล้วก็ลองยิง นะ แรงดีดกลับจะค่อนข้างแรงกว่านะครับ มาดูกับเจ้าตัวนี้เลยคราวนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ กับ WE ด้วยกันนะครับเอาฟังเสียงของ ตัว G33 นะครับ เดี๋ยวเราจะยิงเปล่านะฮะ ไม่มีลูกค้าง โอเค ยิงเปล่า นี่คือตัวธรรมดาไม่ใช่ CO2 นะครับ ปืนของพี่ตู้อะครับ <laughs> เดี๋ยวผมเอาไปคืนนะพี่ อันนี้เอามาซ่อมให้นะครับปึ๊บ กับใส่เจ้าตัว CO2 นะครับ พี่ตู้ครับ ผมว่าพี่ตู้สงสัยพี่ตู้คงต้องซื้อ Max CO2 มั้งครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะถูกใจกับปืนพี่มากเลย นะครับ มาดูต่อ นะครับ ใส่กับเจ้าตัว CO2 เข้าไป ฟังเสียงครับ แรงถีบจะค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะขึ้นนะครับ มาดูกัน ในการทดสอบผมทดสอบก๊อก17 ของ VFC เดิมๆเนี่ยวิ่งอยู่ 300 นิดๆนะครับก๊อก19 วิ่งอยู่ 290 กว่าๆแล้วก็ของ WE แท้ๆเลยเนี่ย ทดสอบด้วย Max แก๊สธรรมดาวิ่งอยู่ 330 พอเรามาทดสอบด้วยเจ้าตัว Max CO2 นะฮะ กลับกลายเป็นว่าเจ้าก๊อก ของ VFC เนี่ยความแรงจะตกลงนะครับ แต่ว่าแรงถีบเยอะขึ้น เหมือนกับว่าคือเหมือนกับว่าเขาดีไซน์มาไม่ตรงกันนะครับ แต่ว่ามันใช้ด้วยกันได้นะแรงถีบคุณจะเยอะขึ้นนะ แต่ความแรงคุณจะน้อยลงซึ่งมันก็แปลกเจ้า VFC 97 ได้ประมาณ 260 กว่าๆมั้งเดี๋ยวดูในรูปแล้วกันนะ Glock 19ก็ประมาณ 250 แต่กลับกันนะครับ ใน WE ด้วยกัน พอทดสอบด้วย WE เนี่ย เหมือนเขาทำมา ซึ่งทำมาเป็นของกันและกันโดยเฉพาะเนี่ย พอใช้กับเจ้าตัว WE เนี่ย เราจะได้วิ่งอยู่ 360 ฟุตต่อวินาที จากของเดิมวิ่งได้ 330 ขึ้นมาอีก 30 ฟุตต่อวินาทีนะฮะ และสิ่งที่ผมค่อนข้างติดใจคือ แรงถีบที่ค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ ถ้าเป็นสำหรับเจ้า WE ด้วยกันแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างจะโอเคนะฮะ จะยิงแบบ smooth แล้วก็ค่อนข้างแรง เพราะว่ามันดีไซน์มาเพื่อกันโดยเฉพาะ ต้องรอ VFC ออกแมกกาซีน CO2 ออกมานะครับ โอเคนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหมแรง recoil จะค่อนข้างสูงขึ้นนะครับ บอกเลยว่าน่าสนุกสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็อยากให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทุกคนเล่นอยู่ในกฎนะครับ ในกฎระเบียบนะครับ ก็แรงแล้วไม่แม่นก็เท่านั้นนะครับ ผมว่าหาแม่นๆมาก่อนดีกว่าไหมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็ใครมีอะไรสงสัยก็โพสต์ถามกันมาดู ถ้าผมมีอะไรใหม่ๆมา ผมจะรีวิวให้เบอร์ช่วงนี้มีปัญหาทางด้านสุขภาพนิดนึงนะครับ ไหล่ซ้ายผมมีปัญหานะไม่สามารถรีวิวปืนยาวบางตัวได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าดีขึ้นนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ สวัสดีครับ